สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ 18 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพามาดูอะไรนะ ก็จะพามาดูเรื่องของการ เทปูนนะเพื่อปรับระดับ นะก็คือมันเป็นยังไงล่ะ ก็คือพื้นห้องเนี่ยนะครับ มันก็จะยังไม่ได้ระดับนะ เพราะว่าเราแค่ เทท็อปปิ้งมาอย่างเดียว นะแล้วก็มีไอ้พวกปูนต่างๆเนี่ยเวลาที่เราฉาบผนังเนี่ยมันก็ตกมาก็ไม่ออก ไม่หมดอย่างนี้นะครับ ก็เลยต้องมีการเทปรับระดับนะครับ ปรับระดับนี้ก็จะไล่ระดับมานะโดยอ้างอิงจากระดับนู่นนะเฟียมที่ฉาบไว้ นะเฟียมที่ฉาบไว้ อย่างนี้นะครับก็คือที่เราฉาบไว้เนี่ยอันนี้จะเป็นระดับฝั่งนี้ นะครับเสร็จแล้วก็ดึงระดับมา เข้ามานี่นะครับนี่มานี่เลย ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างจะต่ำนะ 2.5 ถึง 3.5 เซน เนี่ยห้องเนี้ย ต่ำค่อนข้างต่ำ เนี่ยประมาณนิ้วหนึ่งถึง 3.5 เลยประมาณนิ้วนึงแหละผมวัดดูนะแต่ว่าบางห้องมันก็ไม่ต่ำนะครับบางห้องนะ บางห้องเดี๋ยวดูห้องที่มันไม่ต่ำนะครับ ห้องนี้ค่อนข้าง นิดเดียว อย่างเงี้ย ประมาณครึ่งเซน อันนั้นก็ประมาณเซนหนึ่งนะครับอย่างนี้ก็คือก็จะทำการ เขาเรียกว่า ขึงเอ็นนะก่อนขึงเอ็นก็ เอาเลเซอร์นะมายิงให้ระดับกันก่อนนะครับ ให้ระดับกันเสร็จแล้วก็มาขึงเอ็น ครับซึ่งเดี๋ยวต้องมาอ้างอิงกับตรงนี้ด้วยนะครับ อ้างอิงกับตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย จากระดับนี้มาปุ๊บ เอานู้นดีกว่า จากระดับนี้มานะมันต้องเท่ากันนะครับงั้นเขาก็ตีระดับนี้แล้วขึงเอ็นไป นะครับก็เสร็จแล้วอย่างตรงนี้ก็ นิดเดียว นะครับซึ่งถ้าเยอะเนี่ย เยอะก็คือว่ามันเปลืองปูน มันเปลืองปูน อย่างตัวนี้ก็ ประมาณเซนครึ่ง นะครับห้องนี้ประมาณเซนครึ่ง นะครับ แต่พอไปห้องนู้นปุ๊บ ไปห้องนู้นปุ๊บ ห้องนี้ค่อนข้างจะสูงดูจากไอ้ปุ่ม ดูจากปุ่มนะครับ เนี่ย
ผมปรับเกโต้
นี่เขากำลังทำปุ่ม ซึ่งตรงนี้ก็จะ ทำการเทพื้นปรับระดับนะ เรียกว่าเป็น finishing แต่ก็ยังไม่ finishing ดีหรอกเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะ อย่างพวกนี้เป็นปุ่มปรับระดับ ซึ่งดึงมาจากนู่นนะได้ระดับเดียวกันเลย มันก็จะเป็นระดับเดียวกันนะ ถามว่ามีความเที่ยงตรงสูงไหม ก็ระดับ ต่ำกว่า บวกลบนะ ต่ำกว่าบวกลบ1เซน นะต่ำกว่าไม่ใช่ผู้ผิดต่ำกว่าบวกลบ1มิล1มิลลิเมตรนะ บวกลบ1มิลลิเมตรก็เป็นได้ต่างกันได้2มิลลิเมตรนะเสร็จแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะ แบบที่เป็นปูกระเบื้องปูกระเบื้องก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวเลเวลเนี่ยจะไปปรับอีกทีตอนที่ปูพื้นกระเบื้องนะแต่ตรงเนี้ยไม่ได้ปูกระเบื้องนะ ก็จะเป็นการปูพื้นกระเบื้องยางนะเป็น SPC นะเป็นกระเบื้องเขาเรียกว่า SPC ก็ Stone and Plastic นะครับ Compound ที่เขาขายทั่วไปเนี่ยทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยไอ้เลเวลเนี้ยมันจะต้องได้ดีเลย เพราะไม่งั้นพอปูไปปุ๊บมันจะมีปัญหานะเพราะว่ามันไม่มีตัวเขาเรียกวิธีทำงานนะ มันจะไม่ได้มาปรับระดับ ตอนปูพื้นกระเบื้องนะ ถ้าแบบว่าตรงนี้ปูกระเบื้องเนี่ยมันก็จะจริงๆอาจจะไม่ต้องปรับเลเวลเลยก็ได้นะถ้ามันไม่ต่างกันเยอะเพราะว่าตัวที่จะปรับเลเวลจริงๆก็คือ ตัวกระเบื้องนะครับตัวกระเบื้องเนี่ยเวลาปูเขาจะปรับเลเวลได้เพราะว่าจะเอาไอ้ปูนนะมาแปะป้ายข้างล่างแล้วก็วางลงไปก่อนแล้วก็ปรับให้มันได้ครับแต่ทีนี้ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยอย่างห้องเนี้ย บ้านเนี้ยหลังเนี้ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะก็ต้องมีการ ปูเทปูน นะปรับระดับเมื่อกี้ผมดูน่าจะเป็น TPI M410 M410 มั้งนะ ก็จะเอามาเทเสร็จแล้วก็ เทแล้วก็รีดให้มันระดับเนี้ย ระดับเท่ากับปุ่มเนี้ยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนะมันก็จะปรับระดับตัวเองเรียกว่า self leveling ปรับระดับตัวเองนะเสร็จแล้วก็จะทำให้พื้นห้องเนี้ย มีความก็เรียกเรียบได้ระดับพอสมควร นะครับก็ขั้นบวกลบ1มิลลิเมตรเนาะเสร็จแล้วถึงเอา กระเบื้องยางนะ SPC ปูอีกทีหนึ่งนะซึ่งเวลาปูกระเบื้องยางเขาก็จะมีการ รองด้วยแผ่นโฟมนะสัก1มิลลิเมตรข้างใต้นั้นเพื่อให้มันนุ่มนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการ ปรับระดับนั่นแหละแต่ว่าคงจะยากกว่าการปูกระเบื้องนะครับคงจะยากกว่าการปูกระเบื้อง อย่างเวลาเราปูกระเบื้องที่ห้องน้ำเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบนี้เลยเพราะว่าเราจะใช้ กรรมวิธีตอนที่เราปูกระเบื้องแหละ นะครับในการปรับให้มันเรียบนะครับ อ่ะถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพาดูเรื่องของการทำ เขาเรียกว่าเทปูนปรับระดับนะมันก็เป็นปูนชนิดพิเศษนะเป็นเนื้อปูนเลย self leveling นะมันมีหลายยี่ห้อแหละนะอันนี้ก็ค่อนข้างสูงนะ น่าจะประมาณ3 เซนครึ่งเลยใช่ไหม ไม่รู้เอาวัดเนี่ย <laughs> จิ้มหน่อยถามอะไรไม่รู้หมดทุกอย่างเลย3 เซน เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเปลืองนะเปลืองปูน นะครับซึ่งจะเป็นห้องนี้ ที่เขาเรียกว่าที่ค่อนข้างลึก สูงนะ ส่วนอีกห้องหนึ่งอ่ะไม่ลึกนะประมาณครึ่งเซน1 เซนนะครับ อันนี้ก็มีหลายปัจจัยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ทำ จับเทียมตรงนี้ด้วยนะก็จะมีส่วน นะครับ ก็มีส่วนทำให้ตรงนี้มันสูงนะพอสูงมันก็ต้องสูงมาเรื่อยตรงนี้ก็ต้องสูงไปเรื่อยเลยนะครับนะซึ่งฝั่งนู้นก็กำลังไล่ทำอยู่นะครับดังนั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมี คำถามมีข้อสงสัยมีข้อเสนอแนะนะครับก็ทิ้งมาที่ใต้คลิปได้นะครับสวัสดีครับ